เพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนครับผม เป็นจังไดพี่น้องหมานบ่เมื่อคืนนี่เลขมันก็ยังมีแตะเป่าตะเบิ่นแต่มีแตะเบิ่นตะหามแต่ เลขเมื่อคืนนี่แหม่ ออก449ก็มาออก393บัดนี้มันมาออก733บนไหมพี่น้อง733บน ส่วนเลขล่างบัด87แบบพี่น้องบัด8กับ7ของอาจารย์ไก่บัดกอดข้อกันมาพี่น้องจับคู่บ่เขาแล้วเลขวิ่งมานํกันนี่ เลขวิ่งมา7กับ8กอดข้อกันมาพี่น้อง ของอาจารย์บ่เขาเลย เลขวิ่งมานํกันถ้าเฮาวิ่งถ้าเฮาหลุดมันก็ได้อยู่แล้วเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาวิ่งถ้าเฮาหลุดก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ7ก็อยู่บนเนาะเฮ้ย7ก็อยู่ล่าง กอดข้อกันมาถ้าเฮาวิ่งเฮาก็ได้ ถ้าเขาวิ่งถ้าเขาหลุดก็คือได้7กับ8กอดข้อกันมาพี่น้องจับคู่พวกเขาแล้ว79ก็มี68ก็มี แต่7กับ8เพิ่นบ่จับคู่ใส่กันมันเป็นเลขวิ่งเนาะพี่น้อง ทุกงวดเพิ่นก็จับให้อยู่เด้ทุกงวดก็ได้ อาจารย์ใกล้ทุกงวดมันจับให้ทุกงวดนี้มันบ่จับให้ เอา เลขวิ่งเขาก็ ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะจับคู่พวกเขา เฮาก็มาตามกันต่อพี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี่ เลขเป่าเลขเบิ้ลอยากหลุดเนาะพี่น้องเนาะเลขเป่าเลขเบิ้ลนี่อยากหลุด บอกง่ายๆคือหลุดทุกอาจารย์เลย เลขเบิ้ล วันพุธเด้อพี่น้อง วันพุธที่15แต่ว่าเสียงกระดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงกระดังแน่เพราะว่ามันอยู่อัน มองอันศูนย์ฟอกไตแต่ก็อยู่ไก่เข้าเจ้าอยู่ดิ เข้าเจ้าหันเว้าดังเนาะพี่น้อง68เด้อพี่น้องเด้อ68อันนี้นั่งอยู่ไก่เข้าเจ้าอยู่ เข้าเจ้าหันเว้าดังเว้าแห้ง ลาวพัฒนา อาจารย์ไก่ วิ่ง บนล่าง 7 7กับ2มา33แล้วขาด พี่น้อง เลขเบิ้ลเลขหามขี้เลียดแต่ เลขติด22ได้ที่บอกให้พี่น้องไอ้ เมื่อคืนนี่ก็บอกกระยำแล้วระวังเลขเบิ้ลเลขหามแม่นดีๆ เน้นที่7พี่น้องเน้น7ระวัง เลขเบิ้ลเลขหามระวัง22 449แล้วก็มา733ไป เอางวดนี้บัดจับให้พร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย งวดนี้อาจารย์ไก่ บัดจับ72ที่บาทนี่ มึงหนึ่งหัน78บัดจับ งวดนี้จับให้เลย74 76ก็มีมาอีกแล้ว มีเบิ้ลพร้อมพี่น้องบาทนี้ มีเบิ้ลพร้อมบาทนี้77 79งวดนี้จับเลขเบิ้ลได้งวดนี้อาจารย์ มี77มี22พร้อมบาทนี้26 28 29เห็นบ่พี่น้องระวังเลขเป่าเลขเบิ้ล บาทนี้ยัง22บาทนี่7 7 4อันนี้เลข3ตัว2 2 9วันนี้จับเลขเบิ้ลให้หมดเลยวัดเลขเบิ้ลเลขหาหมดเลย เลขมิตรมาเบิ้ลมาหาบอยู่นี่ อาจารย์เพิ่นจับให้เลย ส่วนตัวนี้ของเพิ่นเพิ่นก็เน้นให้74 29พี่น้อง29แต่ว่าเลข3ตัวเพิ่นบ่เน้นได้อพี่น้องได้อเลข3ตัว ส่วนเลข3ตัวเพิ่นบ่เน้นให้ อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วันพุธที่15 มกราคม 2568บนล่างเพิ่นให้วิ่ง7กับ2เน้นที่7ส่วนจับคู่นี่ก็72 74 76แล้วก็77 79แล้วก็22 26 28 29ส่วนเลข3ตัวนี่เลขเบิดเลขหามเด้อพี่น้องเด้อ774แล้วก็229 2ตัวเน้นเนี่ยก็คือ74กับ29เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านได้ ขอบุญขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผมขอให้พี่น้องเฮา โชคหมานเรื่อยๆเฮงปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม